สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องมีนา Channel นะคะ จะพามาดู ต้นบอนสีหน้าหนาวนะคะ บางคนก็อาจจะยุบหัวนะคะ บางคนก็ ออกใหม่แต่ว่าเกิดแบบว่าไม่สมบูรณ์นะคะ นี่นะคะ ก็บางต้นก็แบบว่าเขาก็เราต้องได้รับการบำรุงนะคะ นี่ก็ของมีนา Channel ก็มีหลายต้นนะคะ ที่ยุบหัวลงไปนะคะ แล้วก็บางต้นที่เราปลูกใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าปลูกใหม่ช่วงนี้ค่ะ ที่เราปลูกจาก เหง้าเขาอะค่ะ ก็จะไม่ค่อยขึ้นมากนะคะ วันนี้ค่ะมีนา Channel มีเคล็ดลับง่ายๆนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ บอนอยู่ไปข้างหลังนู่นเลยนะคะ นี่นะคะ นางไหมก็ยังอยู่เล็กน้อยนะคะ ต้นอื่นๆก็จะยุบหัวลงไปหมดแล้ว แล้วก็ พอเขายุบหัวค่ะ มีนา Channel ก็ผ่าเขาเลยนะคะ ผ่าหัวเขาเพื่อที่จะ ขยายพันธุ์เลยนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ่าหัวแล้วก็ขยายพันธุ์นะคะ ก็กำลังเกิดนะคะ เยอะเลยนะคะ อันนี้ก็ทับทิมเม็ดเล็กนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นเล็กๆ นี่ก็ยังไม่รู้ค่ะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเวลาผ่าหัวบางทีก็ผสมปนเปกันไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ ขึ้นใหม่แล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะใช่ต้นแม่ของเขาหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามเลยนะคะ นี่นะคะ เคล็ดลับง่ายๆวันนี้ที่มีนา Channel จะมาให้เพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ใบมะขามค่ะ มีนา Channel ใช้ใบมะขามนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เรามีที่บ้านเราอะนะคะ ตัดนะคะ ตัดแล้วก็ ตากแห้งค่ะเพื่อนๆ พอเขาแห้งได้ที่ค่ะ เราก็เอามาโรย เอามาโรยตาม ตามเอ่อ กระถางเขาอะค่ะ เพราะว่าใบมะขามเขาอะนะคะ จะมีรสเปรี้ยว มีความเปรี้ยวนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมาโรยไว้เต็มเลยนะคะ อย่างต้นเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นเอ่อ อันที่เราปลูกใหม่นะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห แบบว่ากัดสีได้สวยงามค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ เอ่อ เนี่ยค่ะ จะให้ดูช่อเขานะคะ ออกมาเต็มเลยค่ะ หลอดค่ะ หลอดค่ะเพื่อนๆ หลอดนี่ทยอยกันออกเลยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ จะเห็นว่าหลอดเล็กๆเต็มเลยนะคะ อันนี้คือตัวที่มีนา Channel เพาะใหม่นะคะ จากหัวของเขานั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ก็แตกหลอดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าที่ที่แตกข้างๆเนี่ย อันนี้มีนา Channel ไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันไหม เพราะว่าเวลาผ่าหัวค่ะเพื่อนๆ บางทีก็ผสมปนเปกันหมดเลยนะคะ ที่เราทำไว้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะถึง เวลาผ่าหัวของปีกกินนารีแล้วนะคะ เพราะว่าปีกกินนารีเนี่ยเขาก็จะเริ่ม โทรมแล้วนะคะ เดี๋ยวมีนา Channel ก็จะมาผ่าหัวของน้องค่ะ แต่ปีกกินนารีเป็นอะไรที่มีนานามีนา Channel ชอบมากค่ะ เพื่อนๆค่ะดูสิ เห็นไหมคะ ยาวมากเลยนะคะ นี่ค่ะ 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 ยาวมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูปีกนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาแยกกระถางแล้วก็ทำการผ่าหัวเขาเพื่อที่จะขยายพันธุ์เขาต่อไปนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเขาอยู่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะ ยุบหัวลงไปได้นะคะ เราก็จะขยายพันธุ์เพื่อที่จะ ให้เขาเติบโตต่อไปนะคะ อันนี้โดนแดดมากนิดนึงนะคะ ปีกกินนารีเขาจะมีหลายไซส์นะคะ ที่มีนา Channel เห็นจะแบบเป็นไซส์เล็กนะคะ แต่อันนี้ของเราจะเป็นไซส์นี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณสองคืบนะคะ หนึ่ง สอง ค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่ภูมิใจมากค่ะสำหรับน้องปีกกินนารีนะคะ แล้วก็เป็นต้นที่โดน หนอน น้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าปีกกินนารีอะค่ะ ใบบอนเขาอะค่ะจะหนามากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จะให้ดูนะคะแบบความหนาของเขาอะค่ะ ไม่ได้เหมือนน้องข้างๆนะคะ น้องข้างๆเขาก็จะเป็นเหมือนใบไม้ทั่วไปนะคะ แต่เนี้ยค่ะขนาดหนอนมาเกาะนะคะ แล้วเราก็เอาหนอนออกไปเนี่ยค่ะ ความงามเขาก็ยังสวยงาม อยู่นะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราก็มาใส่ ใบมะขามให้เขานะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ กับการบำรุงบอนสี แล้วก็ลากันไปก่อนกับน้องปีกกินรีสีสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ